ปลี่ยนรองเท้าใหม่อีกแล้ว
เปลี่ยนมาใหม่พี่รองเท้าเปิดประทุนนี่เปิดประทุนจังไดเห็นบ่ประทุนสองข้างนี่นี่อ่าระบายดีครับเวลาเหงื่อออก
ซีรูเลยตัวนี้
ฮะ
ซีรูเลย
ซีรูเลยนี่แล้วข้างบนอีกนี่ครับกินตีนบ่มีแล้วที่นี่ใส่ถุงเท้ายางเมดมือแล้วเป็นรองเท้าสุภาพนำเห็นบ่นี่รองเท้าสุภาพบ่แม่นรองเท้าพูดเพราะเด้อเฮาใส่ผีปุ๊บรัดส้นนี่นะคือจังรองเท้าผ้าใบจับบ่
จับ
อ่าถ้าบ่อยากรัดส้นนะครับเวลาถอดง่ายเก็บง่ายนะครับเป็นอีแตะนี่เปิดประทุนเอ๊ะจับบ่
จับ
อ่ากลิ่นตีนบ่ต้องห่วงครับย่างเมดมือเราสบายตีนนำนะสบายตีนสบายเท้าเพราะว่ามันมีปุ่มด้านล่างนะครับเป็นแรงซับแรงกระแทกเห็นบ่นี่ปุ่มด้านล่างอันนี้ถอดไปล้างไปซักได้ถอดได้นะครับปุ่มนะครับเห็นบ่อ่ามันก็สินวดตีนเฮานวดเท้าเฮาย่างบ่เจ็บบ่ปวดย่างได้หมดมือย่างสำบายนะครับราคาบ่แพงผู้ใดสนใจกดเบิ่งหม่องตะกร้าเสี่ยยะเบิ่ง